สวัสดีครับวันนี้นะผมพบกับปุ้น
สวัสดีค่ะ หนูพิมพ์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสำรวจเกาะรัตนโกสินทร์ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่าร.4ของเรานั่นเองค่ะ
ใช่นะครับผมวันนี้เราจะพาทุกคนไปย้อนรอยเกาะรัตนโกสินทร์ที่เกี่ยวกับร.4กันเองนะครับผม
ใช่
โดยที่มี 6 สถานที่ตามนี้
ติดตามรับชมกันได้เลยนะ
ใช่นะผมอย่าลืมดูนะครับคลิปน่าสนใจมากแล้วเจอกันในคลิปครับผม สวัสดีครับวันนี้เราถึงที่พระบรมมหาราชวังแล้วนะครับก็ข้างในเนี่ยเป็นวัดพระแก้วนะครับผมก็คือวัดศรีศาสนดารามนะครับผม
ค่ะ ใช่
ก็คือแต่ก่อนเนี่ยเขาสร้างมาเป็นที่พำนักของร.1จนถึงตอนนี้ก็คือเป็นที่พำนักของรัชกาลใช่
ร.10 แล้วใช่
ลองเดินเข้าไปดูกันดีกว่าไป
ใช่ค่ะ
เราเดินเข้ามาในส่วนของ วัดพระแก้วนะครับอันนี้ก็คืออะไรครับที่
อันนี้มันคือส่วนของพระระเบียงคดนะคะ หรือว่าจะเป็นจิตรกรรมฝาผนังเรื่องรามเกียรติ์นั่นเองค่ะ ที่เราแบบดูกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะใช่ไหม
ใช่ ใช่
อืม
ทั้งหมดมี178ภาพ
ใช่แล้ว
ที่เป็นเกี่ยวกับรามเกียรติ์นะครับแต่ว่าอีก80ภาพเนี่ยจะเป็นก่อนที่จะกลายเป็นรามเกียรติ์เป็น
ใช่
เทพเจ้าต่างๆก่อนที่แปลงกลายมาเป็นในเรื่องรามเกียรติ์อีก80 ภาพรวมทั้งหมด258ภาพ
ใช่ ถูก ถูกต้องค่ะ ข้างหลังนี้เราเลย
นี่เลย
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ปราสาทพระบิดรนะคะ ซึ่ง มีความสำคัญมากๆกับร.4นะคะ เพราะว่าร.4เขาเป็นคนสร้างขึ้นมา แล้วก็ร.4เนี่ยมีความประสงค์ว่าไงคะ
ก็คือสมัยร.4สร้างขึ้นมาเพื่ออัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรครับผมชื่ออาจจะพูดยากนะครับผมแต่ว่าเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนี่อย่างนี้เลยอยู่ในนี้เลยนะครับผม
สวยมาก โอเค เดี๋ยวเราจะไปสถานที่ต่อไปกันเลยนะคะ โอเคค่ะ
นี่นะครับที่เราบอกไปอันนี้เขาเรียกว่า
พระศรีรัตนเจดีย์นั่นเองค่ะ โดยเนี่ยเห็นไหมดูลองสังเกตดูเหมือนระฆังคว่ำใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วสูง
สูงเท่าไหร่
40 เมตรเลยตรงนี้
โอ้สูงมากดู
คือคน 40 คนต่อกันได้ ถ้าสูง 100 เมตร
ใช่
ถ้ารถถ้าสูง100 เซน
เขาเอาไว้ทำอะไรเอาไว้บรรจุ
เขา
พระสารีริกธาตุนะครับผม
ใช่
ก็คือ
ก็คือกระดูกอะพูดง่ายๆใช่พระอาทิตย์
อัฐิของพระพุทธเจ้าใช่นะครับผมแล้วก็ร.4เป็นคน แบบอยากจะให้สร้างขึ้นมา
เป็นคน ใช่ถูกต้อง
แล้วก็ถูกตอนพระจุลจอมเกล้าเนี่ยถูกทาสีใหม่เป็นสีทอง
ใช่จากอิตาลี
ที่นำ โอ้โหจากอิตาลีเลยนี่
คือ ได้รับอิทธิพลจากอิตาลีด้วยสีของเขาเอง
ใช่
ใช่
ไปลองไปดูหลายๆที่
ไปดูต่อดีกว่า แต่ว่าจะออกละตอนนี้กำลังเดินทางออกไป
นี่นะครับ เราออกจากวัดพระแก้วแล้วเดี๋ยวเราไปวัดอะไรต่อมันจะวัดเชตุพนไหม
ใช่วัดเจบุญหรือว่า
ในแพลนที่เราวางเที่ยวไว้
วัดโพของเรานั่นเอง
ใช่ โบกมือหน่อยลุง เอาแล้วครับผมเรามาถึงวัดโพธิ์กันแล้ว
ใช่วัดโพ
เรามาถึงที่พระอะไร
พระพุทธไสยญาตินะคะเป็น signature ของที่นี่เลยวัดโพหรือว่าวัดอะไร วัดเชตุพนวิมลมังคลาราม
ใช่ พระพุทธไสยาสน์หรือว่าพระนอนวัดโพเนี่ย จะมีความยาวคือแบบถ้าเราซูมไปนะคือยาวมากคือกี่เสาเนี่ยกี่ช่วงเสาเยอะมาก
ใช่
คือ46 เมตรได้เลยนะครับผม ยาว46 เมตรแล้วก็ตรงเท้าเนี่ยฝ่าเท้าเนี่ยยาว5 เมตร
อืม
แล้วก็ สูง3 เมตร คือกว่าคนกี่เท่าลองคิดดูแล้วเราลองดูตรงที่ฝ่าเท้าของ
โอ้ ใช่
พระพุทธไสยาสน์เนี่ยจะมีเขียน จะเป็นมงคล108 ประการ
ถูกต้อง
เราลองไปอ่านไปสืบดูได้ว่ามงคล108
มีข้อคิดตรงนี้
ประการมันมีอะไรบ้างจะได้พัฒนาชีวิตเราเวลาเราฟัง108 ประการลองเดินมาดู
เราดูบรรยากาศที่นี่
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยว
โอเค
นี่นะครับนี่คือมงคล108 ประการถ้าสังเกตนะว่าเท้าของพระเจ้าจะมีจุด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 เป็นลายลายอย่างที่เป็นเหมือนกับเป็นคำสอนให้เราไปพัฒนาตัวเองอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น
ใช่ลองดูเลย ใช่
ทำให้เราเป็นคนดีขึ้นนะ108 ประการ
มาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย
ต่อมาจากที่เราดูพระนอนมานะครับอันนี้คือพระมหาเจดีย์สี่ราชการนะครับผม
ถูกต้อง ถูกต้อง
ทำไมถึงชื่อสี่ราชการ
เพราะว่ามีรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สี่เลย
โดยที่เนี่ยรอหนึ่งก็คือจะเป็นสีเขียว
ใช่อันนี้รออะไร
รอสองก็จะเป็นสีขาว ถ้ารออันนี้รอสามเพราะอะไรเป็นสีเหลือง
เพื่อเอ้ยรอสอง
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผม
อันนี้รอสอง
คือรอสี่นะครับผมของ พระจอมเกล้าของเรานี่ก็คือจะกลายเป็น
ใช่พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
สีน้ำเงินเขาสร้างมาเพื่ออะไรครับพิม
สีน้ำเงิน เขาสร้างมาเพื่อให้เป็นพุทธบูชานะคะถ้าพูดง่ายๆเนี่ยตามภาษาเราเนี่ยเหมือนอย่างเช่น
สักการะ
สักการะอะไรพวกนี้เนาะเหมือนเราอย่างเช่นเราเจอพระพุทธรูปเนี่ยเราก็ทำไง
ไหว้
ไหว้แบบว่าจุดธูป
นี่คือการสักการะของ
นี่ก็เหมือนกัน ใช่
รัชกาลที่4 นี่
เป็นการเคารพเขา
สวยนะครับสูงมาก
ชอบลันตาชาวเรือดีว่ารังบอกข้าวที่ชอบเกาะงันชอบลันตาชาวเรือดีว่ารังบอกข้าวเที่ยว เจ้าเลยนี่แหละครับเมืองไทยฝรั่งบอกตกใจแค่ของสบายสบาย
เมื่อกี้เราไปวัดอะไรมาวัดโพเสร็จแล้วเรามาพักกินข้าวเที่ยงนะครับนี่ร้านนี้ร้านอะไรเอ่ย ชื่อเจริญโซ
เจริญโต
นี่นะครับ ใครอยากลองกินแวะ
เดินมาได้เลย
เลยเดินหลายร้าน
อยู่ข้างอยู่ข้างร้าน
มีหลายร้าน
หลายร้าน
แนะนำนะหลายร้านแต่เดินเข้าร้านนี้น่ากินนะครับ
เออ
นี่โอเค เดี๋ยวเราขอไปกินข้าวก่อนแล้วไปเจอกันที่วัดเลย
วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม
สวัสดีค่ะ และหลังจากที่พวกเราทานข้าวกันมาอิ่มๆนะคะ เรามาพบกับพวกเรา 3 คนค่ะ อิงเอิร์ธแล้วก็วาลินนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นวัดไฮไลท์สำคัญของเราอีกวัดหนึ่งเลยค่ะ ซึ่งวัดนี้คือที่วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามค่ะ ซึ่งวัดนี้นะคะเป็นไฮไลท์ยังไง ก็คือวัดนี้นะคะเป็นวัดประจำรัชกาลที่ 4 ค่ะ
แล้วก็ของสำคัญของวันนี้นะคะ ก็จะมีอย่างแรกเลยค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นมหาสีมาราม จะมีบริเวณรอบวัดเลยนะคะคือจะแสดงว่าเป็นเขตวัดที่ประกอบพิธีสำคัญทางศาสนานะคะ แล้วก็เราจะเข้าไปกันต่อที่ด้านในเลยค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นโบสถ์ที่ทำมาด้วยประติมากรรมหินอ่อนนะคะ ที่จะ เป็นสัญลักษณ์ของประจำวัดนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะไปต่อกันที่หอด้านในนะคะ ค่ะหอทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นหอที่ไว้สำหรับเก็บพระไตรปิฎกค่ะ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็น หินอ่อนทั้งหมดเลยนะคะ เป็นไฮไลท์ของวัดนี้เลยที่จะเป็นวัดที่ทำมาจากหินอ่อนค่ะ
โอเคครับ ก็คือตามมาเรื่อยๆก็คือจะเป็นไอเจดีหินอ่อนด้านนี้นะครับ แล้วก็ท่านด้านหลังอุโบสถนี้จะมีแผ่นศิลาจารึก เดี๋ยวจะพาไปดูแผ่นศิลาจารึกกัน ด้วยว่าแผ่นศิลาจารึกนี้เป็นแผ่นที่รัชกาลที่ 4 โปรดเกล้าให้แต่งตั้งขึ้นมา เพราะว่าเป็นหลักฐานยืนยันว่าพระองค์เองเป็นคนสร้างวัดนี้ขึ้นมาด้วยเห็นตรงนี้ไหมเอ่ย ตรงนี้จะมีลายพระราชลัญจกรของรัชกาลที่ 4 เซ็นไว้ เหตุผลที่มันเป็นสีดำๆเนื่องจากว่าเขาเอาผงถ่านโรยแล้วก็เอาแปรงปัดให้มันขึ้นสีครับ และในส่วนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นด้านหน้าของพระอุโบสถที่เป็นตาประทับพระราชลัญจกรของรัชกาลที่ 4 ที่เป็นการบ่งบอกว่า เป็นวัดประจำรัชกาลแล้วก็เป็นวัดที่พระองค์เป็นคนทรงสร้างขึ้นมาครับ ก็คือจะอยู่ประมาณตอนหน้าบันประดับตรงนั้นเลยครับ ที่เป็นตาพระราชลัญจกรและพระมหามงกุฎ และต่อส่วนต่อไปก็จะเป็นด้านในพระอุโบสถจะรับหน้าที่โดยอิงจะเป็นคนอธิบายต่อครับ
โอเคค่ะ เมื่อเราเข้ามาในพระอุโบสถนะคะ เราก็จะเห็นจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ซึ่งจิตรกรรมฝาผนังในภายในพระอุโบสถเนี้ยก็จะเป็นพระราชพิธี 12 เดือนนะคะ ที่พระองค์เนี่ยโปรดทรงให้เขียนขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามายกตัวอย่างกันที่อันนี้นะคะ ก็จะเป็นประเพณีลอยกระทงนะคะ อย่างที่เห็นก็จะมีแบบคนแต่งตัวเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เป็นเรือมีการจุดพลุอะไรต่างๆค่ะ แล้วอันนี้นะคะ มาทางด้านนี้ก็จะเป็นไฮไลท์เลยค่ะ ซึ่งอันนี้จะเป็นเหตุการณ์สุริยุปราคานะคะ ซึ่งพระองค์เนี่ยมีพระปรีชาสามารถทางด้านการทายสุริยุปราคานะคะ ซึ่งพระองค์เนี่ยสามารถทายได้ในหลักวินาทีเลยค่ะ ซึ่งทายแม่นมาก อันนี้นะคะก็จะเป็นเหตุการณ์ดูสุริยุปราคาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทางด้านนี้บ้างนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบ พระราชพิธี 12 เดือนหลาย ๆ อันตาม ฝาผนังนะคะ ภายในโบสถ์นะคะมีไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็คือ เป็นประติมากรรมประดับลายมุกของญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งพระองค์เนี่ยไปเห็นมาที่วัดนางชีนะคะ พระองค์ก็เลยนำมาไว้ที่วัดนี้บ้างค่ะ ส่วนด้านหลังของหนูนะคะ ก็จะเป็นพระประธานค่ะ ซึ่งพระประธานองค์นี้นะคะ มีชื่อว่า พระพุทธศรีหังปฏิมากรค่ะ ซึ่งฐานพระประธานนี้นะคะ จะบรรจุพระบรมอัฐของรัชกาลที่ 4 ค่ะทำให้โบสถ์นี้นะคะ เป็นสถานที่ระลึกถึงพระองค์โดยตรงเลยค่ะ และทางด้านหลังของพระประธานองค์นี้นะคะ ก็จะมีเซตพระพุทธชินราชจำลองค่ะ เป็นเซตแรกของประเทศไทยเลยนะคะ ที่พระองค์นำมาไว้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราก็จะมาต่อกันที่วัดราชวรสถิตมหาสีมารามนะคะ โดยที่ข้างในเนี่ยก็จะมีโบสถ์มีวัดที่สวยงามนะคะ โดยวันนี้นะคะถ้าสังเกตบริเวณรอบๆเนี่ยก็จะมีพระมหาสีมารามเหมือนกับวัดราชประดิษฐมหาสีมารามนะคะ เพราะว่าเป็นวัดที่มีรากฐานต่อมาจากรัชกาลที่ 4 ค่ะ
เนื่องด้วยที่ว่ารัชกาลที่ 4 ได้วางรากฐานให้พระโอรสของตัวเองนี่มีวัดประจำรัชกาลที่เอาไว้เลือกในรัชกาลถัดไปเลยทำให้การออกแบบจะคล้ายๆกับวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเลย แล้วก็มุมด้านในนี้จะมีสุสานหลวงที่เอาไว้เก็บพระบรมอัฐิของพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่รัชกาลที่ 5 เป็นต้นไปครับ
โดยถ้าสังเกตนะคะ การสร้างประติมากรรมด้านต่างๆเนี่ยก็จะมี ประติมากรรมที่เกี่ยวข้องกับทางด้านตะวันตกมาด้วย เพราะว่าในรัชกาลที่ 5 เนี่ยเริ่มมีการนำวัฒนธรรมของตะวันตกเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับฟิวนะครับ
ผมอาร์มครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสุทัศน์เทพวรวรารามนะครับ ซึ่งเป็นวัดสามรัชกาลนะครับ เป็นวัดสามรัชกาลยังไง ซึ่งเป็นวัดที่แบบว่าสร้างตั้งแต่รัชกาลที่1จนถึงรัชกาลที่3นะครับ โดยวัดแห่งนี้นะครับจะเป็นวัดที่รวมศิลปะและศรัทธาของคนรัตนโกสินทร์ไว้ครับ
ครับก็เป็นพระอารามที่มีความพิเศษเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเลยครับ
ครับ
ไปเลย เดี๋ยวเราก็จะไปดูพระพุทธรูปองค์แรกนะครับ ก็คือพระศรีสักยมุนีนะครับ ซึ่งจะเป็นพระที่ทรงรัชกาลที่4นะครับ ทรงได้พระราชทานนามให้นะครับ ซึ่งเป็นพระที่มีต้นแบบจากวัดวิหารหลวง วัดมหาธาตุนะครับ จังหวัดสุโขทัย ซึ่งการที่ตั้งว่าพระศรีสักยมุนีก็เกิดจากที่ผู้ทรงพระองค์นั้นอยากจะให้แบบว่าเป็นเสมือนพุทธเจ้านะครับตรัสจากสักยวงศ์โดยตรงนะครับ และ รูปองค์ถัดไปนะครับ จะเป็นพระธาตุในพระอุโบสถซึ่งเป็น พระทานนามชื่อว่าพระพุทธตรีโลกเชษฐ์นะครับเปรียบเสมือนว่าพระพุทธเจ้าทรงประเสริฐที่สุดในสามโลกนั่นเอง ตอนนี้เราก็อยู่วัดอะไรครับผม
วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ วัดแห่งนี้นะครับก็เป็นวันสุดท้าย ที่เราจะพามาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าวัดแห่งนี้นะครับรัชกาลที่ 4 หรือว่าพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ มาทำอะไรให้กับวัดแห่งนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ ถ้ากำลังพูดถึงรัชกาลที่ 4 ครับ ผู้นำที่วางรากฐานให้สยามก้าวสู่ยุคใหม่ และจุดเริ่มต้นที่สำคัญของพระองค์ ก็อยู่ที่วัดแห่งนี้เลยครับ
ซึ่งครั้งที่ทรงยังผนวดนะครับผม รัชกาลที่ 3 ได้ทรงนิมนต์ให้รัชกาลที่ 4 นะครับมายังประจำวัดที่แห่งนี้นะครับ ซึ่งในสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยมีความไม่มั่นคงทางการเมืองสูง ซึ่งการที่ท่านได้มาประทับอยู่ที่นี่นั้นเปรียบเสมือนว่าเป็นสัญญาณที่สำคัญมากๆเลยครับ
ใช่เลยครับ และพอท่านพระราชทานนามใหม่ให้วัดแห่งนี้นะครับว่าวัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งมีความหมายครับว่าที่ประทับขององค์รัชทายาท
ครับผมและการที่ท่านมาที่แห่งนี้นะครับ เปรียบเสมือนการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในวงการสงฆ์ยุติธรรมนิกายนะครับ เปรียบเสมือนว่าเป็นการปฏิวัติรูปแบบสงฆ์ครั้งใหญ่เลยครับผม
ใช่ครับ คือการกลับไปสู่แก่นแท้ที่ถูกต้องตามหลักพระไตรปิฎก เป็นการยกระดับมาตรฐานทั้งหมด ตั้งแต่การครองจีวรให้ถูกต้อง ไปจนถึงการศึกษาอย่างลึกซึ้ง และแสดงให้เห็นถึงภาวะผู้นำที่กล้าตั้งคำถามกับสิ่งเดิมๆ เพื่อสร้างรากฐานที่ดีและมีประสิทธิภาพมากกว่าเก่าครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่พระเจดีย์ในวัดบวรนิเวศนะครับ เราจะเห็นว่าตรงโซนนั้นนะครับ ตรงกลางนะครับ ก็จะมี องค์รูปของรัชกาลที่ 4 นะครับ หรือว่าพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวของเรานั่นเองนะครับ แล้วฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะมีตัวของสิงโต ฝั่งขวาก็จะมีช้างนะครับ โดยและฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับ ก็จะมีเป็นนกอินทรีกับ
ม้า
ซึ่งสัตว์ทั้ง 4 นะครับ ก็หมายความว่าช้างเนี่ยครับ อย่างเช่นช้างเนี่ยครับ ในสมัยนั้นนะครับร.4 เนี่ยครับ ก็ตีความหมายนะครับ ว่าเป็นของสยามก็คือประเทศของเรานั่นเองครับ ส่วนสิงโตนะครับ ก็ หมายถึงอังกฤษนะครับ ส่วนม้าเนี่ยครับหมายถึง
ฝรั่งเศส
แล้วก็อินทรีนะครับ ก็หมายถึงสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งเรานะครับจะเห็นได้ว่าการที่ท่านนะครับทรงหล่อรูปสัตว์ทั้ง4นะครับ แสดงให้เห็นว่าในประเทศไทยตอนนั้นนะครับ ยังอยู่ท่ามกลางมหาอำนาจทั้ง 4 จากชาติตะวันตกครับ
เอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับการเที่ยวทริปเกาะรัตนโกสินทร์นะครับผม
ใช่
ต้อง
หลายๆอย่างเราอาจจะรู้เกี่ยวกับคุณค่าที่ร.4ได้สร้างทิ้งไว้นะครับผมเราได้ตามรอยร.4มาทั้งวันนะครับผม
ค่ะ ใช่
อ่ะแต่ว่าคุณค่าที่เราได้รับรู้มาหลักๆ ทางด้านของผมนะครับ จะได้รับรู้ถึงด้านสังคมการปกครองของร.4เนี่ยเขาได้ทำให้คนเนี่ย มาอยู่รวมกันในวัดแห่งหนึ่งได้เป็นศูนย์รวมแห่งความเรียนรู้
ใช่ ใช่
แล้วทางด้านพิมพ์มีเรียนรู้อะไรเพิ่มไหมครับ
อ๋อ ก็เรียนรู้ว่าแบบว่ารอสี่เนี่ยเขาเป็นต้นแบบเป็นรากฐานของหลายๆอย่างเนาะ การที่ว่าเอออย่างเช่นรห้าเนี่ยเขาก็จะทำตามสานฝันของคุณพ่อก็คือรอสี่ของเรานี่เองนะคะ ก็แบบมีหลายๆสิ่งที่เขาทำต่อมายันจากปัจจุบันนี้เลย
อย่างของเรานะคะก็จะได้ เรียนรู้คุณค่าในเรื่องของด้านศาสนาก็ทำให้รู้ว่ารอสีเนี่ยเขาเป็นคนแบบว่าจัดระเบียบศาสนาเพื่อให้มันแบบว่าเข้าถึงทุกคนแล้วก็ทำให้เป็นศูนย์กลางของทุกคนแบบว่าได้มาเรียนรู้ได้เป็นที่ศึกษาต่างๆด้วยกันค่ะ
แล้วก็
มีใครเสริมไหมครับ
อย่างเช่นด้านการแบบนำเอาวัฒนธรรมจากต่างประเทศหรือว่าจากที่อื่น หรือว่ารับอิทธิพลต่างๆมาใช้ภายในวัดก็คือมีแบบอย่างเช่นการเอา มุกญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมาประดับก็
แล้วก็พวกหินอ่อนอะไรแบบ
ใช่
ใช่ ครับก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำของรัชกาลที่ 4นะครับ ว่าทรงเป็นผู้นำทางด้านศาสนาและความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชนชาวรัตนโกสินทร์ครับ ก็กลุ่มเรานะครับก็ขอจบการนำเสนอการ นำความรู้ทุกอย่างที่เราได้มาเที่ยวที่เกาะรัตนโกสินทร์ครั้งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณและขอจบการนำเสนอ
ค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
บาย